เผยความมั่นใจสวยสู้กล้องโดยไม่ต้องง้อแอป
เผยความมั่นใจ สวยสู้กล้องโดยไม่ต้องง้อแอป
สวัสดีค่ะ พบกับลิต้าค่ะ
ตัวเล็กค่ะ
ในช่วง Beauty Trick and Tips เรื่องของผู้หญิง
Beauty Trick and Tips ผู้หญิงลิต้าเคยเห็นไหมผู้หญิงแบบบางคนอ่ะขาดความมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องแบบรูปหน้าแบบหน้าบานหน้าใหญ่มีกราม
ผู้หญิง รูปหน้า
แต่ก็คอยจะหาแบบอะไรมาป่งมาปีแบบนู่นนี่นั่นถ้าเรามีความมั่นใจอ่ะเหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งเรามีวิธี
เอาผงปิดหน้าหรือเปล่า ถูกตรงนี้ เราจงเผยจุดที่แบบเรารู้สึกว่ามันด้อยให้เป็นจุดเด่นสิคะ
ถูกต้อง
หน้าอย่างนี้ก็เก๋ก็สวยได้ทำไมผู้หญิงหลาย ๆ คนทำไมไม่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแล้วแบบ
ถูกต้อง
ใส่ผมไปสิคะฉันสวยมองมาที่ฉันอย่างเงี้ยก่อนประกวดพี่ปานลิต้าทำ
อืมจริง
HIFU ก่อนเลยกับ Dr.SineClinic นวัตกรรมตรงนี้นะคะ จะทำให้แบบกรอบหน้าของเราแบบดูชัดมากยิ่งขึ้นแล้วหน้าเรียวแบบเห็นผลได้ตั้งแต่แบบครั้งแรกเลย
ชัดใช่
แล้วโดยที่แบบไม่มีรอยจ้ำรอยเขียวเลย
หลายคนนะชอบคิดว่าแบบ เอาตัวเล็กหน้าเล็กอยู่แล้วว่าไม่เห็นมีข้อบกพร่องเลย ตัวเล็กจะมีกราม
จิ้มเลยไหมตอนนี้
เดี๋ยวเสร็จนี่จิ้มเลย ตัวเล็กก็มีปัญหาเรื่องนี้ คุณหมอก็บอกว่าเอาสักหน่อยหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น HIFU หรือว่าจะเป็นโบท็อกอะมันจะทำให้เราแบบขึ้นกล้องถ่ายรูปสวย มันจะยิ่งทำให้เราสวยขึ้น หลักๆเลยคือมันปลอดภัย
เพราะสุดท้ายแล้วเนาะทุกคนก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย
อืม
ดูแลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เดินมาที่ DSC Clinic เลยค่ะ มีความมั่นใจขึ้น จากที่บอกว่ามั่นใจ 100 ดิฉันไม่ค่ะ มั่นใจ 1,000 สวยครบจบที่ DSC
DSC